พูดเพื่อให้ตกใจนะ เพราะหลังจากที่มานั่งวิเคราะห์แล้วมันจะมีคนอยู่ 2 ประเภท ประเภทที่ 1 ตื่นกลัว โอ๊ย อยากฆ่าตาย ถ้าตายเลยมันไม่มีปัญหาค่ะนะคะ เพราะว่าตายตอนนี้ก็เรียกว่าไม่ต้องจัดงานเยอะนะคะ ตายเสร็จเขาเผาเลยนะ แต่ถ้าสมมติเลยช่วงโควิดไปตายแล้วมันต้องมีการจัดงานใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่ายบานตะไทนะ ตาย 1 คนแต่คนข้างหลังตายด้วยเกือบหมดเลยนะคะ เพราะว่าจัดงานศพให้นะคะ แต่อันเนี้ยนะเราคุยกันแค่สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่รอดเลยวัยเกษียณ 65 ปีไปนะคะ ค่าใช้จ่ายนะปีหนึ่งนะคะที่สำหรับค่าอาหารเฉยๆนะคะ เราลองมานั่งคิดดูนะ สมมุติว่าเราไม่ได้ตายตอนอายุ 60 แต่เราดันไปตายตอนอายุ 85 ส่วนต่างของเวลามันจะมีอยู่ 25 ปีสำหรับอาหารมื้อละ 50 บาทนะคะ 25 ปี ก่อนที่คุณจะตายโดยที่คุณไม่ต้องกินแบบอดอดอยากอยากคุณต้องมีเงินสำรอง ไม่ต้องไปรอขอเงินจากลูก ไม่ต้องมาคะยั้นคะยอรอเงินโอนจากรัฐแล้วรอไปกดนะคะนะไม่ต้องขอความเมตตาจากใคร เพราะคุณเตรียมตัวเองไว้แล้ว คุณต้องมีเงินเอาไว้ใช้เฉพาะค่าอาหารเรื่องเดียวนะคะ 1,368,750 บาท ยินดีด้วยกับคนที่มีเกินครึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ต้องมานั่งพิจารณากันสำหรับคนที่ยังมีไม่ถึงนะคะว่าเราจะวางแผนตัวเราเองอย่างไรนะคะ ชีวิตไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ ถ้าเรามีการจัดสรรแล้วก็การวางแผนนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะในอนาคตหลังจากนี้ไปนะคะ เราพูดกันหลังวัยเกษียณนะคะ มันไม่ใช่แค่ค่าอาหาร 3 มื้อนะวันละ 30 บาทหรือ 50 บาท แต่อันเนี้ยหมายรวมถึงค่าเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ค่ายาพื้นฐานนะคะ บางทีไม่ได้ไปโรงพยาบาล หรือว่าไปโรงพยาบาลธรรมดามันไม่หาย มันต้องไปโรงพยาบาลเฉพาะกิจเฉพาะทางเฉพาะเรื่องนะคะ ไม่นับค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าเดินทาง ค่าไปกิจธุระ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะคะ ไหนจะค่าสึกหรอของสิ่งต่างๆที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นรถ เป็นของใช้ ไม่นับรวมค่าภาษีสังคม ไม่ว่าจะเป็นงานบวช งานแต่ง งานบุญ งานวันเกิด ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าวันข้างหน้าคุณเป็นคุณตาคุณยาย ลูกหลานมาเต็มบ้านเลยอะแต่คุณไม่มีเงินพอที่จะอ้าว แต๊ะเอียให้ลูกให้หลาน อ้าว ซองแดงให้ ซองขาวให้อะไรให้ เพื่อให้เขารู้สึกว่า เนี่ยคุณเป็นผู้ใหญ่ที่พร้อมจะให้นะ คุณลองคิดดูสิคะว่าชีวิตตอนนั้นน่ะน่าสงสารไหม ไม่ได้สงสารใครนะ เพราะเราต้องวางแผนในการที่จะทำให้ตนเองไม่ต้องเป็นบุคคลน่าสงสารในอนาคต